สำหรับท่านที่สนใจก็สามารถไปร่วมงานได้นะคะมาต่อกันที่ฆ่าโหดสาวโรงงานเซรามิกหมกโรงแรมร้างนะคะตำรวจตามรวบกิ๊กหนุ่มได้ทันควันค่ะ ร้อยตำรวจโทวิษณุรักดีร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่บ้านพุยางตำบลเขาขลุงอำเภอบ้านโป่งว่าพบผู้เสียชีวิตที่บริเวณโรงแรมร้างริมถนนสายบ้านพุยางหนองไก่ขันหมู่ที่สิบสี่ตำบลเขาขลุงจึงรายงานให้พันตำรวจเอกอิทธิพลชลายนเดชะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งนะคะให้ได้รับทราบก่อนเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่วิทยาการจังหวัดราชบุรีและเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรีในที่เกิดเหตุนะคะพบว่าเป็นโรงแรมร้างค่ะซึ่งยังสร้างไม่เสร็จที่ห้องแรกนะคะพบศพเป็นหญิงสวมเสื้อยืดสีฟ้านุ่งกางเกงยีนสีน้ำเงินสภาพศพนอนหงายห้อยขาบนเตียงปูนที่ลำคอมีผ้ารัดไว้ศพเริ่มเน่าจนจำใบหน้าไม่ได้คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์ค่ะและใกล้กันกับศพนะคะพบบัตรประจำตัวพนักงานโรงงานคลาวเซรามิกซึ่งอยู่ในตำบลเขาขลุงทราบชื่อต่อมานะคะก็คือนางสาวนุจรีจามักอายุยี่สิบสามปีอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสอง หมู่ สิบสี่ ตำบลเขาขลุงนอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีน้ำเงินขาวหมายเลขทะเบียนคอควายจอจานชอชิงขีดสี่หนึ่งหกราชบุรีจอดอยู่ข้างเตียงที่พบศพด้วยจากการสอบสวนนายชัยสิทธิ์เปรมแจ่มอายุสามสิบสี่ปีแฟนหนุ่มของผู้ตายซึ่งยังอยู่ในอาการโศกเศร้าในเบื้องต้นนั้นทราบว่าตนเองนั้นมีโครงการจะแต่งงานกับผู้ตายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะและก่อนที่จะมีผู้มาพบศพในวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมาตนได้โทรศัพท์ไปหาผู้ตายซึ่งทำงานอยู่ที่โรงงานคลาวเซรามิกเพื่อจะนำข้าวของไปส่งให้เพราะคิดว่าผู้ตายจะทำงานล่วงเวลาแต่ผู้ตายบอกว่าไม่ได้ทำและจะกลับบ้านในเวลา สิบหกนาฬิกาหลังจากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของวันเดียวกันนะคะตนก็ได้โทรศัพท์ไปหาอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ก็กลับติดต่อไม่ได้จึงได้เดินทางไปหาผู้ตายที่บ้านแต่ทางบ้านก็บอกว่ายังไม่กลับจากที่ทำงานค่ะจึงได้ตามไปดูที่โรงงานอีกแต่ก็ทางโรงงานนะคะก็ได้แจ้งว่าผู้ตายนั้นได้ตอกบัตรเลิกงานออกไปเรียบร้อยแล้วจึงได้ออกตามหาตามบ้านเพื่อนก็ไม่มีผู้ใดพบเห็นจึงเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายเพราะผู้ตายนั้นเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีมีผู้มาติดพันหลายคนจึงได้แจ้งความคนหายไว้ที่สภ.บ้านโป่งจนกระทั่งมีคนมาบอกว่าพบศพผู้หญิงที่โรงแรมร้างจึงรีบมาดูก็พบว่าใช่แฟนสาวของตนจริงๆค่ะส่วนผู้ที่มาพบศพในที่เกิดเหตุนั้นนะคะเป็นเด็กวัยรุ่นในหมู่บ้านผู้ยางสองคนค่ะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาที่โรงแรมเกิดเหตุและเห็นว่ามีผู้หญิงออกมาโบกมือลักษณะขอความช่วยเหลือจึงได้เดินเข้าไปดูก็พบศพดังกล่าวจึงได้รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านและแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป ต่อมานะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบสวนจนทราบว่าผู้ที่ลงมือก่อเหตุฆ่านางสาวนุจรีและหมกศพไว้ที่โรงแรมร้าง คือนายบรรพตเกิดเทวาอายุ สามสิบ ปีค่ะทำงานที่โรงงานเดียวกันกับผู้ตายจึงได้ไปติดตามจับกุมตัวมาสอบสวนซึ่งเบื้องต้นนั้นนายบรรพตได้ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ลงมือฆ่านางสาวนุจรีจริงสาเหตุนั้นก็มาจากเรื่องหึงหวงค่ะเนื่องจากตนเองนั้นชอบพอกับผู้ตายมาก่อนแต่มาช่วงหลังผู้ตายนั้นเริ่มตีตัวออกห่างเพราะมีแฟนใหม่จึงทำให้โกรธแค้นและในวันที่เกิดเหตุได้หลอกให้ผู้ตายออกมาว่าจะซื้อสร้อยคอทองคำให้เนื่องจากราคาทองคำขณะนี้ลดลงค่ะจึงไปหาซื้อทองมาให้และนัดให้สร้อยคอทองคำในที่บริเวณเกิดเหตุซึ่งเป็นจุดนัดพบที่เคยนัดพบกันมาก่อนทุกครั้งและเมื่อผู้ตายมาถึงจึงได้ชวนผู้ตายขึ้นไปนั่งที่เตียงค่ะโดยจอดรถจักรยานยนต์ไว้ด้านนอกแต่ผู้ตายนั้นขัดขืนจึงได้ใช้ผ้าขนหนูรัดคอจนเสียชีวิตก่อนจะปล่อยให้ผู้ตายนอนบนเตียงและนำรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเข้าไปจอดไว้ข้างศพก่อนจะขี่รถหลบหนีไปและมาถูกจับกุมตัวได้ในที่สุดซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้พาตัวนายบรรพตไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและดำเนินคดีตามข้อหาฆ่าคนตายต่อไปค่ะ
เวลานี้สิบหกหนึ่งสาม
ไอตัวเก่าอะเยอะเลยแล้วต้องประยุกต์มันไม่ไหว
สะพานแบบ
มาแล้ว มันมาตั้งเป็นหรือเปล่ามาตั้งนานแล้ว
ว่ามันมีคนมาสองคนกินเครื่องมา เรียก
ไอ้พายไอ้หลาน